สวัสดีครับอยู่กับ PNC Superbike เช่นเคยนะครับ สินค้าข้างหน้านะครับที่เห็นอยู่นะครับไม่ใช่สิ่งอื่นใดนอกจาก winglet สำหรับ S1000rr นะครับผม ตัวนี้เป็น pure carbon composite 100%นะครับ เสียภาษีถูกต้องทุกชิ้นที่นำเข้ามาจากประเทศอังกฤษนะครับ ถามว่าเขาติดตั้งยังไง เขาจะติดตั้งอยู่กับ fairing ด้านข้างของรถนะครับ ตัวนี้เป็นสำหรับ S1000rr นะครับนะฮะอันดับแรกเลยก็จะช่วยเพิ่มมิติของ fairing ให้ดูดีมากขึ้นนะครับผม อันดับที่ 2 เขาก็จะมีประโยชน์ในจุดที่สร้างแรงกดทับให้กับรถของคุณลูกค้าได้นะครับ แรงกดทับเอาไว้ทำอะไร เวลาที่คุณลูกค้าเนี่ยขับรถอยู่ใช่ไหมครับขับหรือขี่รถอยู่เนี่ย เขาก็จะมีลมเข้ามาใช่ไหมทีนี้มันก็จะเป็นหน้าที่สร้างแรงกดทับจากตัวลมนี่แหละทำให้รถของคุณลูกค้าเนี่ย ยึดติดอยู่กับถนนมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงหมอบที่ S พันจะมีปัญหาในการลดลอยขึ้นใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะสามารถลดปัญหาได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็เวลาเข้าโค้งเนี่ยคุณลูกค้าจะรู้สึกว่ารถของคุณลูกค้าติดอยู่กับพื้นถนนมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ โอเคนะครับ ส่วนตอนนี้ทางร้านเราก็มีจัดโปรโมชั่นอยู่กับสินค้าชิ้นนี้อยู่นะครับ ยังไงราคาสามารถสอบถามเข้ามาใน inbox ได้เลยนะครับ ก็ วันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ